ครับของประเทศไทยเอาบนเวทียกที่3โอ้ยศอกแม่เสียงดังดีเหลือเกินครับบังลี
ออกมาเดินเบียดบ้างแล้วนะครับไม่ตั้งรับแล้วชิงเดินเลยเพชรภูเขียวมีทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกมาเป็นชุดปืนใหญ่คอยตั้งรับแล้วก็โต้คืนเอาละครับถ้าเล่นแบบนี้นี่เดือดแน่โอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นนะครับจับตาดูดีๆนะครับมวยคู่นี้ใครจะพลาดโดนของใครก่อนเท่านั้นแหละครับ
โอ้โหดูนะครับอย่ากระพริบตาอย่าเพิ่งลุกไปไหนครับ เข้มข้นเหลือเกินครับแข้งขวาไปปืนใหญ่ ไม่ถนัดแล้วครับแต่ว่าดีดได้มีน้ำหนักเหลือเกินเบียดเข้าไปแข้งซ้ายหน้ามาครับแม่ทางด้านของเพชรภูเขียวครับซ้ายหลังไม่ใช่ซ้ายหน้าแม่ดูครับไม่ยอมกันไล่แกโอ้ยศอกขวาเตะพับยะพับนอกเจาะยางครับแม่เอาคืนเหมือนกันเพชรภูเขียว
เริ่มจะทำได้ดีแล้วนะครับขยับเข้าหาปืนใหญ่ยกนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับโอ้โห้โดนซ้ายเกี่ยวได้แล้วก็มีแข้งซ้ายนี่โต้คืนเนื้อเน้นๆทั้งนั้นชิงจังหวะออกกันทั้งแข้งทั้งหมัดไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครนี่แหละครับหมัดมาศอกไปเบียดเข้าไป
โอ ย โอ้ย โอ้ยศอกสั้น
โอ้โห
เกือบไป
เอาละครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ทันกันด้วยครับ
โอ้โหต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีทำได้ดีพอกันครับคู่นี้ครับแม่ ต่างคนต่างคุมสถานการณ์ของตัวเองได้ครับยังอยู่ในเกมครับแข้งซ้ายมาครับเป็นภูเขียวแข้งขวาขึ้นไปโอ้โหแม่มันดีเหลือเกินครับมันเสด็จเลยครับ
เบียดเข้าไป ซ้ายกับขวาเอาแล้วครับเบียดไปซ้ายต่อซ้ายนี่โดนกันมีศอกโอ้ยพอโดนศอกมานี่ก็ศอกคืนเบียดเข้าไปจิ้มท้องจิ้มหน้าโดนเลยครับ
โอ้ อุ้ย อุ้ยเอาอีกเอาอีก เอาอีก โอ้ยลามีบวกเข้าไปบวกไปเอาบวก
โอ้โห
เสียบสับฟันเอาให้เละโอ้โหนี่ครับต้องชื่นชมครับสวมหัวใจสิงครับไม่กลัวไม่หนีไม่ถอยครับ ปักหลักแรกครับชกในเกมของตัวเองทั้งคู่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เบียดเข้าหานะครับยังคงเบียดเข้าหาซ้ายโอ
โอ้
แต่มันไปเสียหลักล้มเพชรภูเขียว
้ย
ดูนะครับยังคงออกมา ปักหลักนะครับสู้ไม่หนีครับเดินขยับเข้าหาอีกแล้วปืนใหญ่ก็อาศัยจังหวะขยับหลอกเรียกว่าโอ้ชกแบบละเอียดเลยนะครับไฟนี้ ปืนใหญ่
แข้งซ้าย
วืดนี่นะครับโต้คืนโอ้ยก็โดนแข้งขวาเหมือนกันขวาหน้าไปก็ขวาหน้ามาแล้วก็ตีนซ้ายเดินเบียดเข้าไปเอาเพชรภูเขียวขยับขยับโดนซ้ายอีกแล้วนะครับช้าไม่ได้นะครับโอ้ยไปเสียหลักล้มอีกแล้วครับ
แม่ในจังหวะสุดท้ายของทั้งสองคนครับพยายามจะไม่เสียเปรียบครับในจังหวะจากครับแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เป็นจังหวะของเพชรภูเขียวครับที่พยายามจะให้ตัวเองไม่เสียเปรียบครับกลับกลายเป็นเร่งจนตัวเองพลาดไปเองครับ ว่ามันเหลือเกินครับยกที่3ครับส่งสัญญาณครับยกที่4เริ่มแล้วครับคุณนำรายการศึกมวยมันสนามในช่วงที่2เปิดเกมมาลุยเลยครับปืนใหญ่ขณะที่ทางด้านของเพชรภูเขียวเองก็ไม่ถอยครับดูครับคนละแข้งคนละทีคนละเสียบคนละฟันโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับบังลี
เพชรภูเขียวนี่ออกมาเดินเบียดเลยนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่า ปืนใหญ่ไม่สนนะโต้คืนทุกดอกแล้วก็โต้เจ็บๆโต้เน้นๆด้วยเบียดเข้าไปโอ้โหฟันศอก
อ้าว
พอผิดนี่โดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปครับเอาละครับมาดูกันว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพชรภูเขียวเริ่มเดินพอเริ่มเดินนี่โอ้โหเสียงเชียร์ก็หึ่มเวทีโอ้โห
อ้าว โอ
ลูก้นี้จะไปเกี่ยวไปหักเขานะครับจะเสียหลักล้มไปเองครับ
ย นี่แหละครับพอสถานการณ์มันบีบครับเกมมันบังคับให้เขาต้องเร่งครับทางด้านของเพชรภูเขียวเล็กๆน้อยๆนี่พลาดง่ายไปนิดหนึ่งครับวันนี้ครับเพราะว่าเขาเร่งเกมครับขณะที่ปืนใหญ่ครับแม่พอคุมสถานการณ์เหลื่อมๆครับทำให้เพชรภูเขียวต้องเร่งเกมกลายเป็นพลาดครับทำให้เขาได้เปรียบแล้วครับดูครับจังหวะแบบนี้ครับจังหวะสุดท้ายมักจะเหลื่อมๆครับทางด้านของปืนใหญ่
ดูว่า โดนต่อโดนนะครับเพชรภูเขียวทำท่าจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับตอนนี้ทั้งวงนอกวงในวงในนี่โอ้โหปืนใหญ่เกาะได้สบายเลยจะพาทัวร์หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะการล็อกตีโอ้ ยุบไปแล้วนะครับ
จะ
อาวุธแรงๆแต่ว่าพอโดนต่อโดนเนี่ยดูครับโอ้แต่ก็ยังมีศอกมีหมัดสกัดดู
โอ้ยศอกเอา น้ำกระจาย
วงในตีเข้าไปเอา
เส
นี่นะครับเสียบโอ้โห
ียบ
วันนี้มาแข็งแรงด้วยแล้วอาวุธนี่ครบเครื่องครับปืนใหญ่
โอ้โหเมื่อกี้ที่บังลีบอกจะพาทัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ถ้าใครอยากทัวร์ต้องทัวร์เด็ด789ครับไปได้เลยครับหน้าเพจครับโอ้ยเอาสับศอกฟันฟันฟันแล้ว ยังไงครับฟันเรียบร้อยเลยโอ้โห นับถึงเท่าไหร่นับครบไหมจบไม่จบเดี๋ยวดูครับกรรมการธรรมนับ6 7 8โอ้โหดูครับแม่ไม่ไหวครับจบเกมครับจบยก4ครับโอ้โห ดูเหลือเกินครับคู่เอกศึกมวยมันสนั่นเมืองครับปืนใหญ่พอหลักบุญครับ สับศอกชุดใหญ่ครับถล่มเอาชนะน็อกเพชรภูเขียวหจก.กรุงสุทธิไปเนี่ยภาพสวยๆ โอ้โหดูครับชุดใหญ่ครับแต่ว่าเนี่ยพยายามยื้อพยายามกัดฟันครับเพชรภูเขียวแต่ว่ามันสุดจะต้านจริงๆครับโดนหนักๆแรงๆคมๆดูครับ โหดร้ายเหลือเกินดูครับโอ้โห ไม่ลงแกก็ไม่หยุดฟันครับนี่ครับสงครามบนสังเวียนครับ ฟันได้ครับสับได้ครับมีอะไรก็งัดมาใช้ได้หมดครับ ผลงานคุณภาพจากเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นกับ